สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งวันของบอสบอยกับซอแอนซึ่งวันนี้นะครับซอแอนมีงานถ่าย รายการศึก 12 ราศีโดยวันนี้บอสบอยก็เป็นบริการแหมเป็นผู้จัดการส่วนตัวเดินทางไปกับซอแอนส่วนบอสบอยก็จะมีงานในช่วงเย็นอยู่ที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็เมื่อวานแฟนคลับก็คงได้เห็นได้ชมกันแล้วสำหรับรายการโต๊ะ หนูแหม่มนะครับกับรายการทางช่อง Workpoint ที่บอสบอยซอแอนไปออกรายการสดๆแอดมินก็ได้ทำ บางช่วงบางตอนนะครับให้ได้ดูให้ได้ชมกับการตอบคำถามจากบอสบอยและซอแอนบอสบอยนะครับในช่วงของการเดินทางก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับการไปออกรายการนะครับ โต๊ะหนูแหม่มนะครับบอกเลยว่าก็สนุกแล้วก็มีหลายๆคนนะครับบรรดาแม่ๆของศิลปินหลายคนที่ รู้จักแล้วก็ติดตามนะครับก็ขอถ่ายรูปก็ทำให้บอสบอยนี้บอกเลยว่าภูมิใจสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็บอสบอยยังเกริ่นถึงงานละครที่ติดต่อเข้ามาถึง2เรื่องแต่บอสบอยก็ต้องตัดใจ ไม่รับเพราะว่าคิวมันไม่ได้บอสบอยก็บอกว่ามันคือหนึ่งความฝันของบอสบอยที่อยากจะเล่นละครแบบเต็มตัว นะครับไม่ใช่แค่แขกรับเชิญแบบเต็มตัวในเรื่องแต่บอสบอยก็ต้องตัดสินใจเลือกวงไว้ก่อนนะครับก็ต้องยอมรับว่า วงใจเกินร้อยเนี่ยมันยังต้องการบอยถ้า ไม่มีบอสบอยไปขึ้นเวทีเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นก็คิดดูแล้วกันเจ้าภาพก็คงยอมรับไม่ได้นะครับดังนั้นบอสบอยก็เล็งเห็นตรงจุดนี้ดังนั้นก็ยอมที่จะทิ้งความฝันในเรื่องของการเล่นละคร นะครับก็โฟกัสที่วงแล้วก็สมาชิกในวงลองไปฟังประเด็นนี้จากปากบอสบอยนะครับ
ได้ดูพี่บอย บางคนก็เพิ่งติดตามนะ ได้ไปเจอกันเจอในรายการโต๊ะหมู่แหม่มแล้วเพิ่งติดตามก็มี นะครับบอยบอกว่าคือไม่คิดเลยว่าแบบ บอยศิริชัยแอนอรดีซิมี่แบบกลุ่มของดารา กลุ่มของครอบครัวดาราอย่างพี่หมูแหม่มบอกว่าพี่ดูกันทั้งบ้านเลยนะ ดูคลิปน้องบอยน้องแอนแม่บ้านคนทำงานบ้าน ที่บ้านคือดู ไม่ค่อยสนิท พี่หมูแหม่มบอกว่าไม่ค่อยสนิทกับแอนกับบอยแต่กูรู้สึกว่าสนิทมากเลยเพราะว่าที่บ้านแต่ละวันนี่พูดถึงเรื่องแอนเรื่องบอย และทีนี้ก็มีพี่ แม่ของศิลปินแม่ของดาราอย่างเงี้ยครับ ก็ชื่นชอบหลายคนเมื่อวานก็มารอถ่ายรูปที่เวิร์กพอยต์นะครับ ผมก็ รู้สึกดีใจ และทีนี้ งานทีวีก็เริ่มเข้ามาเยอะแต่งานละครเนี่ย มัน ต้องได้พลาดโอกาสเพราะต้องเลือกวง จริงจริงผมมีงานละครมาของพี่โอ๊ต ส่งบทมาให้ดู2เรื่องก็เป็นที่น่าเสียดายว่าคิวมันไม่ได้ เพิ่นส่งตารางมาแล้วคือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรับงานละคร ก็เลยพลาดโอกาส เราก็ต้องเลือกวงเพราะว่ามันมีลูกน้อง แต่ลูกน้องสิหูบ่บูจริงๆคือ เราก็มีความฝันนะว่าวันหนึ่งเขาก็อยากเป็น นักแสดงละคร เต็มๆสักหนึ่งเรื่องหรือ2เรื่อง มีความฝันแบบนั้นแต่ว่าพอมีโอกาสเข้ามาเราก็ไม่สามารถรับได้ เพราะว่าเราก็ต้องเลือกวงเราก็ต้องเลือกวง วงคือหัวใจหลัก มันมีลูกน้องมีทีมงานมีบริวารมี ทุกๆคนที่เราต้องเป็นหลักให้เขา วงใจเกินร้อยมันก็ยังต้องมีบอย อยู่ ถ้าแบบเจ้าภาพโอเคว่าวันนี้บอยถ่ายละครนะ มื้อนี้บ่ได้มาเด้อแต่ว่าใจเกินร้อยเต็มวงแต่บ่มีบอยศิริชัยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ ก็ยังโชคดีครับ ผู้ใหญ่เมตตาแบบยังได้ออกทีวีออกรายการออก ตามสื่ออยู่ตลอดในทุกๆเดือน นะครับ
บางครั้งนะครับหลายๆคนก็ต้องทิ้งความฝันนะครับเอาไว้ข้างหลังเพราะว่า ต้องอยู่กับความจริงต้องอยู่กับเหตุผลต้องอยู่กับ สิ่งแวดล้อมต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับอย่างบอสบอยนี่ก็ถือว่าความฝันนั่นก็คืออยากสักครั้งที่จะเล่นละครแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ในหลักของความเป็นจริง หลักของการใช้ชีวิตในแต่ละวันเพราะว่ามันมีวงนะครับซึ่งวงก็มีงานแทบทุกวันแล้วก็บอสบอยก็ถือว่าเป็นตัวหลักของวงไม่สามารถที่จะขาดจะลาได้ นะครับคงจะไม่เหมือนกับหลายๆเจ้าของวงอื่นนะครับที่ ไม่ได้แสดงนะครับอย่างพ่อเอ๊ะอย่างเงี้ยเห็นเต้ายองพ่อเอ๊ะไปเล่นละครนี้ก็สามารถที่จะไปเล่นได้เพราะว่าไม่ได้มีบทบาทหลักในวงนะครับส่วนบอสบอยเนี่ยมันเป็นโลโก้ของวงไปแล้วมันเป็นจุดเด่นจุดสำคัญจุดไคลแม็กซ์ ที่มันต้องมีที่มันขาดไม่ได้ในลักษณะของวงดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้บอสบอยนะครับว่าเดี๋ยวอะไรที่มันผ่านๆไปเดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสนะครับความฝันในการเล่นละครคงจะได้มีโอกาสสักครั้งอย่างแน่นอนเอาใจช่วยบอสบอยนะครับและนี่คือประเด็นที่แอดมินหยิบมาฝากกับอีกหนึ่งประเด็นจากบอสบอยนะครับ